ต่อเนื่องจ้าพี่น้อง สตรอเบอรี่ยัดไส้จ้า นี่จ้า นี่ไส้สตรอเบอรี่นะคะ นี่เอามาบอกมากล่าวพี่น้องเด้อ นี่เด้อ นี่เด้อ มาส่งข่าวนี่ค่ะ สตรอเบอรี่ที่ได้ทั้งหมดตามนี้เลยนะคะ สตรอเบอรี่ที่ได้ทั้งหมดตามนี้นะคะ ทุกคน อันนี้คือไส้เขานะคะ อันนี้คือไส้เขานะคะ ใส่ถุงใหญ่แบบนี้มาเลยนะคะ นี่ เดี๋ยวนะคะ นี่ถุงนี้นะคะ ทุกคนที่เขาใส่มานะ ถุงนี้ที่เขาใส่มานะคะ ทุกคน ถุงนี้ที่เขาใส่มานะคะ นี่คือไส้ของสตรอเบอรี่ แล้วเขาก็สตรอเบอรี่ทั้งหมดถมมันมาเลยนะคะ ถมตัวไส้ตัวนี้มานะคะ ทุกคน นี่ มันก็ชวนให้เราอยากซื้อเนาะ มันได้เยอะนะคะ ทุกคน มันก็เหมือนได้เยอะเนาะ แล้วก็ใส่สตรอเบอรี่ทับเข้าไปนะคะ คนไม่ได้เปิดดูไม่ได้สังเกต โดยปกติแล้วเราซื้อสตรอเบอรี่เราก็ไม่เปิดดูอยู่แล้ว เพราะว่ามันจะช้ำของเขาเนาะทุกคน เราไม่ได้เลือกเนาะ เราก็เลือกแต่ถุงนะคะ เราก็หยิบมาเลยนะคะ ทุกคน นี่ มันเป็นอย่างนี้นะคะ ทุกคน มีอยู่ร้านเดียว เดี๋ยวส่งพิกัดให้ดู เดี๋ยวส่งรูปหน้าร้านให้ทุกคนดูนะคะ จะได้เตือนเตือนกันไปเนาะ แต่ใครที่ชอบแบบยัดไส้แบบนี้ก็ตามสบายเลยนะคะ ทุกคน แต่ว่าทางนี้ขอบายนะคะ <laughs> ทางนี้ขอบายนะคะ ทุกคน เออ นั่นแหละนะคะ ทุกคน มีตั้งหลายร้าน แต่เราเลือกร้านนี้นะคะ เราพลาดเองนะคะ ทุกคน อันนี้ไว้เป็นอุทาหรณ์เด้อ